ณ ห้องประชุมพ่อขุนผาเมืองชั้น 6 อาคารเพชรบุระ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ นายศรัณยู มีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการ กิจกรรมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ หัวข้อออกกำลังเป็นนิสัย ห่างไกลสโตรกจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวว่าศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ดำเนินการจัดโครงการ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ หัวข้อออกกำลังเป็นนิสัยห่างไกลสโตรกจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อให้ประชาชนชาวไทย ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง และเพื่อเชิญชวนรณรงค์ประชาชนทุกเพศทุกวัย ได้ออกกำลังกายอย่างง่ายๆ ด้วยการเดินวิ่งหรือปั่น นำสู่การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและยั่งยืน ซึ่งกิจกรรมประกอบไปด้วยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการความรู้โรคหลอดเลือดสมอง และกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน พร้อมกันทั่วประเทศ ทั้งนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ได้กำหนดจัดกิจกรรมดังกล่าว ณ พุทธอุทยานเพชรบุระ ตำบลเสดียง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์จะดำเนินการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมอง และกิจกรรมออกกำลังกายในสถานที่ราชการที่จังหวัดกำหนด และโรงพยาบาลทุกแห่ง ตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายน โดยในการประชุมครั้งนี้เป็นการเตรียมให้คณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ได้วางแผนดำเนินงาน ในส่วนของการสมัครขณะนี้ ประชาชนสามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป การร่วมกิจกรรมจะได้รับเสื้อและเหรียญที่ระลึกที่สวยงาม ผู้ใหญ่ค่าสมัคร 360 บาท เด็ก 240 บาท โดยสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า กิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมการกุศล เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ รายได้มอบให้กับโรงพยาบาลศิริราช เพื่อใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยสโตรก ส่วนหนึ่งจะมอบให้จังหวัดเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วย โดยสามารถร่วมทำบุญโดยสมัครได้ที่เพจ Facebook เพชรบูรณ์เดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติ หรือเพจสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์